วิธีการบ่มวิมุตติให้ถึงที่สุด เมขิยะ ธรรมทั้งหลาย5ประการ เป็นไปเพื่อความสุขรอบ ของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ5ประการอย่างไรเล่า5ประการคือ เมขิยะ ในกรณีนี้ ภิกขุเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่ง เป็นไปเพื่อความสุขรอบ ของเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุ เป็นผู้มีศีล สำรวมแล้ว ด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมาทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สอง เป็นไปเพื่อความสุขรอบ ของเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุ เป็นผู้ได้ตามปรารถนา ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา อันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นที่สบายแก่การเปิดโล่งแห่งจิต ได้แก่ อัปปิจฉกถาเรื่องปรารถนาน้อยสันตุฏฐิกถาเรื่องสันโดษปวิเวกถาเรื่องความสงัด อสังสัคคกถา เรื่องไม่คลุกคลี วิริยารัมภกถา เรื่องมีความเพียร ศีลกถาเรื่องศีล สมาธิกถาเรื่องสมาธิ ปัญญากถา เรื่องปัญญา วิมุตติกถาเรื่องวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สามเป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุ เป็นผู้มีความเพียรอันปารภแล้ว เพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สี่ เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก